ถึงบ้านสักที นี่น้องทองคำ เป็นไหนคอยดูนะ เข้าไปถึงบ้านฉัน เมียฉันเนี่ยเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย
เออ
เรือนสามน้ำสี่นี่
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนบ้านมึงเอง
โอ้โห ฮะ
บ้านมึงบ้านมึงเข้ามาเข้ามา
อะไรวะ พูดแปลกๆเลย
ก็มึงมายืนคุยหน้าบ้านไม่ร้อนไงวะ
<laughs> ฉันจะเล่าประวัติเมียฉันให้ฟังว่าเมียฉัน
ไม่ต้องมีกูไม่ได้จะรู้ประวัตินะกูหิวข้าว
นะ
จะกินข้าวไปเอาข้าวมา
เรือนสามน้ำสี่เมียฉันต้องมี
ไม่ต้องมาสองน้ำสองน้ำสี่อะไรมึงไปเอาข้าวมาให้กูกิน บ้านมึงนะ
ก็บ้านฉันไง
รักษาคำพูดก้นถึงฟ้าปากถึงข้าวนี่ยังไม่มีสักฟากเลย นี่ยังไม่มีสักคำเลยไปตามเมียมึงมาทำกับข้าวให้กูกิน
ไอ้นี่แปลกๆเดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยวฉัน
เร็ว
ตามเมียมาก่อนนะ ราตรีจ๋าราตรี พี่เสียมากลับมาแล้วจ้าราตรี ราตรีจ๋า เอ๊ะไปไหนนะราตรี เฮ้ยเห็นเมียใช่ไหม
กูก็มากับมึงเนี่ย มึงถามทำไมเนี่ยฮะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ด้วย
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ราตรี ราตรีจ๋า ราตรี เฮ้ยเห็นเมียใช่ไหม
จะบ้าไงกูมากับมึงเนี่ย ถามส่งเดชส่งเด้ารู้เรื่องรู้ราว
ราตรี ราตรีจ๋า ราตรี
เฮ้ย
ฮะ
เห็นเมียกูไหมอ่ะ ถามไม่เผื่อมึงถามไง
เมียฉัน
ไม่เห็นหรอกมึงถามคนอื่นนู่นกูมากับมึง
ไปไหนเนี่ยไอ้ลุงข้างบ้านลุงป๊อก
รอ
อยู่ข้างๆบ้านเดี๋ยว
เรียก
ลุงป๊อก ลุงป๊อกครับ
ว่าไงลูก
ลุงป๊อกเลิกเล่นเฟซยังครับ
ยังไม่ออฟไลน์
เอ้ย <laughs> ลุงป๊อกครับ
ว่าไง
ลุงป๊อกเห็นเมียผมไหมครับราตรี
อ๋อเมื่อสักพักหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาลุมทำร้ายปลุกปล้ำเพียงแต่มีคนในเมืองเขามาช่วยเอาไว้ ตอนนี้เขาพาราตรีนะเข้าไปอยู่ในเมืองแล้วหนูไปเมื่อกี้นี่เอง
ราตรี
เสมาเมื่อรู้ความจริงจากลุงข้างบ้าน กลับเสียใจครับ
ราตรี
ว่าราตรีเมียรักไปอยู่ในเมืองแล้วตอนนี้
ได้ยินลุงป๊อกเขา บอกแกไม่ ได้หลอกเราแล้ว
ราตรีเมียพี่
จะชี้เช่น อย่าช้า ว่าไกลเวลาพบแพ้ ถ้าหากว่าเมียผมลง ช่วยเอามาส่งผมที่
ราตรีจ้า
เมียผมน่ะชื่อราตรี ใบหน้าเธอมี เสน่ห์ หากใครพบแล้ว ให้เอามาส่ง หัวโลกรังลง ที่เก่ง
ไปเถอะ เดี๋ยวราตรีจะหนีไปไกลรีบไปเถอะเพื่อน
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
ราตรี
ราตรีจ๋า
เฮ้ยเมียฉันนะ
จากของเรื่องสงคราม